โอ้อากาศดีมากเลยพี่เหมือนเป็นอยู่ป่าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์
ใครวะ นี่เราอาบน้ำให้ภรรยาเขาเหรอ
เล่นน้ำกันไหมไอ้หนุ่ม
ฮะ นี่พี่เขาเรียกผมเหรอพี่
เข้ามาสิ เข้ามาเล่นน้ำด้วยกัน เข้ามาอาบน้ำด้วยกัน ไม่ก็ไม่กันด้วย
เฮ้ย
เข้ามา
เฮ้ย
ไปไหน
เหี้ยอะไรวะ
จะไปไหน
เฮ้ย
กลับมา กลับมา
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะวันนี้ผมเข้าป่ามาเพียงคนเดียวเลยพี่ จะไปตามแม่น้ำผม จะไปหาแม่น้ำจุดหนึ่งที่เป็นที่มาของคำว่า แม่น้ำหิมพานต์ ผมไม่รู้ว่าที่เล่าสู่กันมามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ ผมเคยเจอ เหมือนเป็น หญิงมีปีกซึ่งผมไม่รู้ว่า ปีกที่ยื่นออกมาข้างหลังเขาอะเป็นปีกที่ ยังไงนะ จะจับตัวเขามาหรือว่าเขามีความพิเศษอะไร หรือเขาเป็นพวก เหล่าเทพหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดใช้คำไหนมาพูดดีนะทุกคนนะ ผมก็เลยกลับมาตามหาอีกครั้งหนึ่งจะเดินตามน้ำสายนี้ขึ้นไปพี่ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอไม่เจอยังไงแต่ผมขอลองหาลองพิสูจน์ให้ PFC ได้หายข้องใจที่ผมเคยเจอจริงๆแต่ครั้งนี้ผมไม่ได้มาจุดเดิมนะ ผมเดินมาด้านบนของ จุดนั้นที่ผมเคยเจอเดินมาข้างบนอีก ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่เนี่ยเรียกว่า สายน้ำหิมพานต์หรือว่าแม่น้ำหิมพานต์หรือเปล่า ไปดูกันว่าผมจะเจอแม่นางคนนั้นหรือเปล่าที่มีปีกติดหลัง หรือที่นี่จะเป็นป่าที่ ต้องห้ามอย่างที่ชาวบ้านหลายคนบอกกันมาว่าที่เนี่ยมีสิ่งลี้ลับอาถรรพ์มากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าที่มาที่ไปคือยังไง ฝาก PFC เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเราในทุกคลิปที่เราลงไปทุกคนนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฟด V2 ให้ผมทีนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปตามหาแม่น้ำหิมพานต์หรือ หญิงสาวที่มีปีกข้างหลังไหมพี่ Let's go ทุกคนดูบรรยากาศที่นี่ดิ เงียบสงบ ผมได้ยินแค่เสียงน้ำไหล แล้วก็เสียงนกร้องบางช่วงนะ ได้ยินไหม เดี๋ยวผมจะเดินตามสายน้ำขึ้นไป ไม่รู้ว่าจะตันหรือเปล่านะ เพราะว่าลักษณะตอนเนี้ยดูมันรกมากเลยพี่ ต้นไม้ขวางทางต้นเนี้ยมันล้มมาจากฝั่งนู้นนะ เหมือนจากฟากฝั่งนู้นแล้วล้มมา ทุกคนครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนนะ ไม่สามารถบังคับได้ ใครเชื่อไม่เชื่อผมไม่รู้ แต่ที่ผมเจอมาผมเจอจริงพี่ บางคนคิดว่าคงเป็นแค่นิทานหรือว่าเรื่องเล่า แต่ผมเจอมากับตานะทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงห้วยละหรือว่าลำน้ำเส้นนี้แล้วที่เคยเจอหญิงสาวที่มีปีกข้างหลัง ผมเจอเขาข้างล่างฝั่งโน้นเลยข้างล่างไกลเลย แต่รอบนี้ผมมาข้างบน เพื่อมาดูว่าที่เนี่ยยังมีพวกเขาอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า ต้นไม้เราต้นใหญ่มากเลยพี่ อยู่ข้างน้ำพี่ครับ เหมือนผมเจอร่องรอยการใช้พื้นที่ตรงนี้ทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าผมดูเหมือนมีร่องรอยการใช้งานที่เนี่ย ตอนนี้ผมเข้ามาป่าลึกมากนะ ไม่น่ามีคนมาที่นี่นะ นอกจากบุคคลที่อยู่ที่นี่จริงๆ ใช้ชีวิตในป่านี้เลยอะว้าว งานเข้าทุกคน ผมเดินมาจนถึงจุดนี้แล้ว ข้างหน้าทางตันนะ กอไผ่ล้มมาทับหมดเลยอะไม่รู้จะไปต่อได้หรือเปล่าพี่โอ้โหแต่เมื่อกี้ผมเดินมาจากข้างล่างแล้วมันก็มีทางตันเหมือนกันเจอไหมผมเลยต้องอ้อมป่ามาฝั่งนี้พี่อ้อมป่ามาเพื่อมาอีกช่องหนึ่งของลำน้ำแต่เดินมาอีกช่องหนึ่งปุ๊บข้างหน้านี้ก็รกเหมือนเดิมเลยพี่มีพวกกอไผ่ต้นไม้มาขวางทางเยอะแยะไปหมดนะทุกคนนะไม่รู้ว่าข้างหน้าจะไปต่อได้หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าดูลักษณะมันดูรกๆมากๆเลยโหมันจะมีเส้นทางการเดินหรือเปล่าไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะทุกคนโหรกมากเลยพี่ ว้าว โอ้ มันไปไม่ได้พี่ กอไผ่ขวางทางล้มระเนระนาดหมดเลยเนี่ย ว้าว พี่ตรงนี้สวยจังวะ รู้สึกว่าดูธรรมชาติดูแบบป่าดิบชื้นดีมากเลยพี่ ดูดิ สวยมากพี่ สวยมาก ผมลงไปดูลำน้ำข้างล่างดีกว่า น้ำน่าเย็นนะดูทุกคน น้ำใสมากเลยพี่ ว้าวพี่สวยมาก เฮ้ยสวยจริงไหมเนี่ย มีสะพานด้วย ไปได้ไหมเนี่ย ตัวแมลงเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน โอ้เพียบเลย ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ ว้าว ทุกคน ธรรมชาติสุดๆเลย ดูดิ นี่มีตรงนี้สะพานให้ข้ามเหรอ สวยจริงสวยจริงทุกคนสวยจริง โอ้ ต้นนั้นต้นอะไรทุกคนสวยมากอะกิ่งมันสวยมากต้นเนี้ยทุกคนเจอปะ ผมลองซูมนะเนี่ยต้นเนี้ย สวยจังทุกคน ไม่รู้ผมอยู่ป่าลึกแค่ไหนแต่ว่าผมเจอตอนเนี้ย อากาศดีมากแล้วก็ พี่รอบๆผมมีแต่ต้นไม้ล้อมรอบทุกคนดูดิ จุดนี้เป็นจุดที่ท้องฟ้าเปิดนะ เนี่ยสวยมากพี่แต่ว่าเสียที่มันมองไปข้างหลังแล้วมัน ทำให้มองสายน้ำไม่เห็นตลอดทางนะมันมีพวกต้นไม้ขวางทางกอไผ่ขวางทางอยู่ ผมขอตั้งกล้องแล้วก็ไปนั่งบนสะพานไม้นี่ดูทุกคนนะน่าจะฟินนะดูทุกคน ไป พี่ดิ สวยมากพี่ผมไปนั่งบนสะพานไม้ทุกคนนะให้พี่ดู สวยมากเลยพี่เห็นข้างหลังก็สวยแล้วก็เห็นลำน้ำไหลผ่านใช่ไหม สวยจริง หักไหมเนี่ยทุกคน ไม่น่าหักนะ ยากกันทุกคนเอาเรื่องนะ ปีนยากว่ะ ผมไม่โง่นะผมที่หินที่เหยียบดิ โอ้ ไม่น่าจะหักนะทุกคนดูจากความใหญ่ของไม้ฮะ อ๋อ ดูดิ สะพานข้ามไปเลยอะ โอ้ แต่ว่ามันโยกโยกเพราะว่า ตัวหัวที่มันพาดกับพื้นข้างหน้าที่มันพาดตัวไผ่แล้วมันค่อนข้างจะ อ่อนตัวง่ายกว่าข้างหลังนี้ที่นี้เป็นโคนใหญ่นะ น่าเกิดจาก ลมพายุต่างนะฝนตกหนัก แล้วเขาล้มลงมานะ เฮ้ยแต่นั่งสบายมากพี่ เอาตรงนะถ้า นั่งดูวิวเนี้ย โคตรสวยเลยพี่มองไปข้างหน้าพี่ อ๋อ ขอนั่งพักก่อนแล้วกันทุกคน ผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมมาเจอหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงไหมเสียงเหมือนชะนีเลย ข้างหน้าก็มีอีกต้นหนึ่งอย่างนี้นะคนต้นพอๆกันเลย ล้มข้างหน้าเหมือนกันก็สามารถนั่งได้แต่ว่าตรงเนี้ยมันโล่งกว่าสวยกว่า ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้เจอหรือเปล่านะแต่ผมอยากจะ ทำให้เต็มที่ ลองดูอะไรที่ผมไม่เคยรู้ไม่เคยลองผมลองดูพี่ โอ้อากาศดีมากเลยพี่เหมือนผมอยู่ป่าที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์ 100% นะทุกคนนะเขียวทุกอย่างมีแม่น้ำไหลผ่าน ทุกคนได้ยินเสียงไหม ไม่รู้เสียงนกหรือเสียงอะไร แต่ว่าเสียงคล้ายคนนะพี่ ผมไม่รู้ว่าเสียงนกหรือเสียงอะไร แต่ว่าเสียงคล้ายคนมาก บรรยากาศดีทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไปต่อทุกคนนะ ผมเดินตามน้ำไปเรื่อยๆ พี่ ถ้าตรงไหนมันรกผมก็จะเดินเลี่ยงขึ้นทางป่า แล้วก็จะลงน้ำอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะ ลงอะลงง่าย ขึ้นอะขึ้นยากพี่ ไปทุกคน ไปกันต่อทุกคนนะ ไปต่อข้างหน้านี้ ก็คิดว่าถือว่าได้พาพี่มาป่าใหม่ๆ นี่ที่ผมมาครั้งแรกไม่เคยมามาก่อนนะ ได้ให้พี่ๆ มาดูพื้นที่ใหม่ๆ แล้วก็ดูธรรมชาติใหม่ๆ บ้างทุกคนนะ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนป่า เปลี่ยนเส้นทาง ที่หลายคนอาจจะเบื่อเส้นทางเก่าๆ ทุกคนนะ ไปครับผม เดินทางกันต่อครับพี่ๆ Let's go. โอเคทุกคน ผมก็กำลังเดินเข้าไปทุกคนนะ จะบอกว่าตรงจุดเมื่อกี้มันรกมากพี่ ผมต้องเดินอ้อมป่าเข้ามาอีกทางนะทุกคนนะ ไม่งั้นผมจะเดินฝ่าไม่ได้เลย เดินตามน้ำไม่ได้พี่ ตรงนี้มันจะลึกๆ นะ น้ำเนี่ย เป็นบ่อพี่ นี่อีกต้นหนึ่งที่มันล้มลงมาพี่ เจอไหม โอ้ ตรงนี้สวยมากพี่ ตรงนี้สูงกว่าเมื่อกี้นะ แล้วก็ต้นไม้มันจะใหญ่กว่าเมื่อกี้ด้วยพี่ ที่ล้มลงมาขวางทางตรงนี้ โอ้โห พี่สวยมากจริง บอกเลยผมชอบมากบรรยากาศแบบนี้ มีน้ำไหลผ่านใช่ไหม ชิลมาก เฮ้ย นี่เสียงเหมือนใครคุยกันวะพี่ เสียงเหมือนใครกำลังคุยกันสองคน หรือสามคน พี่ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย เฮ้ย พี่ เฮ้ย เสียงใครวะ พี่ เฮ้ย ทุกคน ใครอะ สองคนเหมือนเป็นผัวเมียหรือเปล่าพี่ คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงใส่ผ้าถุง ใส่กระโจมอก ข้างหลังเป็นผู้ชาย เฮ้ย ลมพัดเฉยพี่ ลมพัดเฉยเลย ลมพัดแรงเลยพี่ ลมพัดแรงมาก เฮ้ย อะไรวะ จะเข้าไปดีไหมพี่ เป็นใครอะ หรือเป็นคนที่อยู่แถวนี้ คนป่าหรือเปล่า พี่ ผมขอสังเกตการณ์ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครพี่ ได้ยินเสียงเขาคุยกันแล้วผมก็หันมาเจอพี่ ตอนแรกมาผมไม่เจอนะ ที่มองมารอบแรกผมไม่เจอใครเลย ใช่คนเปล่าวะ จะล้ม จะล้มพี่ ใครวะ เนี่ยอาบน้ำเป็นภรรยาเขาเหรอ
เล่นน้ำกันไหมไอ้หนุ่ม
ฮะ พี่ เขาเรียกผมเหรอพี่
เข้ามาสิ เข้ามาเล่นน้ำด้วยกัน
พี่ เขาเรียกผมเหรอพี่
เข้ามา เล่นน้ำกับพวกข้าไหม เข้ามา เล่นน้ำกัน
พี่
เข้ามาเร็ว เข้ามา เข้ามาไอ้หนุ่ม เมียข้าอนุญาตแล้ว เข้ามาไอ้หนุ่ม เมียข้าอนุญาตแล้ว เข้ามา เข้ามาอาบน้ำกับพวกข้าสิ เข้ามา เข้ามาอาบน้ำด้วยกัน เข้ามา เข้ามา อาบน้ำด้วยกัน นั่งลง นั่งลง นั่งลง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหน
เหี้ยอะไรวะ
จะไปไหน
เฮ้ย
กลับมา กลับมา
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาอาบน้ำกัน
เฮ้ย เหี้ยวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ของอยู่ไหนวะ เสื้อผ้าอยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมอะ เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะทุกคน พี่ ผมไม่รู้สึกตัวเลยพี่ ผมลืมตาอีกทีผมไปอยู่ข้างหน้าเขาพี่ แล้วเขาเอาน้ำราดใส่ผมอะพี่ พี่ดูดิ ท่วมตัวผมเลยพี่น้ำอะ แล้วผมถอดเสื้อตอนไหนก่อนเลยพี่ อะไรวะเนี่ย ใครวะ เฮ้ยพี่ ตอนที่ผมนั่งดูเขาอยู่แล้วผมอยู่ ผมก็ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวอีกเลย แล้วลืมตาอีกทีผมไปอยู่ข้างหน้าเขาตรงนั้นพี่ ตรงที่เขาอาบน้ำพี่ แล้วทีนี้ ผมเห็นเขาแบบหน้าแบบยับเยินมากพี่ ไม่เหมือนคนนี่พี่ ทีนี้เป็นป่าต้องห้าม ป่าต้องคำสาปเหมือนที่ชาวบ้านพูดถึงกันหรือเปล่า เชี่ยเนี่ย โห พี่ หน้าเขาน่ากลัวมาก อัปลักษณ์มากเลยพี่ แล้วผมก็วิ่งมากระเจิดกระเจิงนะ รู้สึกตัวอีกที เหมือนมีอะไรมาทำให้ผมแบบตื่นมาจากจุดที่ผมโดนสะกดจิตอยู่อะ ผมว่าผมโดนสะกดจิตนะ 100% เลย ผมต้องรีบเก็บของเลยพี่ ผมถอดเสื้อเรียบร้อย ผมไม่รู้ถอดตอนไหนพี่ดูดิ เนี่ย เดี๋ยวขอเก็บของเลยพี่ เก็บของก่อน แล้วก็เดินทางออกจากป่านี้ก่อน เพราะว่าผมว่าตรงเนี้ยไม่ปลอดภัยละ ไม่ใช่คนปกติ ไม่ใช่คนแน่ๆพี่ที่ผมเจออะ เป็นพวกผีหรือเปล่า ผีป่าพี่ ไปดีกว่าทุกคน ไป กลับดีกว่าทุกคน ไม่ได้ละ ตอนเนี้ยอันตรายแล้ว แล้วก็ผมมาคนเดียว ไป ไป ไป